กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอให้มีความสุข โชคดีในทุกๆวัน
สวัสดีครับ วันนี้เรามาว่ากันด้วยเรื่องที่กำลังฮิตสุดๆ ในโซเชียลเลยนะฮะ ก็คือไอ้เจ้าเครื่องดื่มน้ำผึ้งมะนาวนี่แหละครับ ที่เขาว่ากันว่าเป็นสูตรเด็ดช่วยลดพุงได้เลยทีเดียว แล้วมันจะจริงแค่ไหนกันนะ เดี๋ยววันนี้เรามาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันเลยครับ
เนี่ยแหละครับ คือคำเคลมที่เราเห็นกันเกลื่อนโซเชียลเลย ว่ากันว่าสูตรนี้เนี่ยนะ ช่วยได้ทั้งลดหน้าท้อง ช่วยเรื่องขับถ่าย แถมยังทำให้ท้องไม่ผูกอีกด้วย โอ้โห ฟังดูเหมือนเป็นยาวิเศษเลยใช่ไหมครับ ไม่แปลกใจเลยที่ใครๆก็แห่ทำตามกันทั่วบ้านทั่วเมือง ไม่ใช่แค่ในไทยนะ ต่างประเทศก็ฮิตเหมือนกัน
เอาละครับ และนี่คือแผนการของเราในวันนี้ เราจะมาดูกันว่าเทรนด์นี้มันฮิตมาจากไหน มีสูตรทำง่ายๆมาฝาก 2 สูตร แล้วก็จะมาตอบคำถามคาใจว่ามัน work จริงไหม จากนั้นเราจะไปล้วงความลับของมะนาวกัน และสุดท้ายมาดูกันว่าเคล็ดลับที่แท้จริงมันคืออะไรกันแน่ โอเคครับ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลย เทรนด์ฮิตน้ำผึ้งมะนาวลดพุง ว่าแต่ทำไมมันถึงฮิตได้ขนาดนี้กันล่ะ ก็ต้องบอกว่าเหตุผลหลักๆ เลยนะคะ มันคือความง่ายนี่แหละครับ คือสูตรมันง่ายมาก วัตถุดิบก็หาง่ายสุดๆ ราคาไม่แพง ใครๆ ก็ทำได้ แล้วก็บวกกับความเชื่อที่ว่า มะนาวเนี่ยมันช่วยกระตุ้นการเผาผลาญ ช่วยดีท็อกซ์ได้นะ ส่วนน้ำผึ้งก็ให้พลังงาน ให้ความสดชื่น พอจับมารวมกันปุ๊บ โอ้โห มันเลยกลายเป็นคู่หูที่ดูลงตัวสุดๆ ในสายตาของคนรักสุขภาพไปเลย
รู้ที่มาที่ไปกันแล้ว งั้นเรามาลงมือทำกันเลยดีกว่าครับ วันนี้เนี่ยผมมีมาฝากถึง 2 สูตรเด็ดๆ จากแหล่งข้อมูลเลยนะคะ รับรองว่าทำตามง่ายมากๆ มาดูสูตรแรกกันก่อนเลย ส่วนผสมมีแค่ 3 อย่างเท่านั้นเองครับ 1 คือเลมอน 3 ลูก 2 น้ำผึ้ง 500 มิลลิลิตร และ 3 เกลือ 2 ช้อนโต๊ะ แค่นี้เลยครับ เดินเข้าครัวไปก็น่าจะเจอครบแล้วล่ะ
ส่วนวิธีทำก็ไม่ยากเลยครับ ขั้นแรกเลยนะคะ เอาเกลือมาขัดๆ ถูๆ ที่เปลือกเลมอนสัก 5 นาที เพื่อความสะอาดเลย แล้วก็ล้างออก เช็ดให้แห้งสนิท ย้ำนะคะว่าต้องแห้งสนิทจริงๆ จากนั้นก็หั่นเลมอนเป็นแว่นบางๆ ครับ แล้วก็เอาไปเรียงสวยๆ ในโหลแก้ว เสร็จแล้วก็เทน้ำผึ้งตามลงไปเลย เทให้ท่วมเลมอนไปเลยนะคะ สุดท้ายก็ปิดฝาให้แน่นปึ๊ก แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้ 3 วันครับผม ครบ 3 วันแล้ว วิธีกินก็ง่ายมากครับ ตักเลมอนมาหนึ่งแว่น พร้อมกับน้ำผึ้งที่ดองไว้อีก 1 ช้อนโต๊ะ เอาไปผสมกับน้ำเย็น แล้วก็ดื่มก่อนอาหารเช้าสัก 10 นาที สูตรนี้เขาเน้นให้ดื่มตอนเช้าครับ เหมือนเป็นการปลุกร่างกายให้สดชื่น
อ่ะ ก่อนจะไปสูตรที่ 2 เรามาดูความต่างกันนิดนึง จะเห็นว่าสูตรแรกเนี่ยใช้เลมอนเหลืองๆ ดื่มตอนเช้ากับน้ำเย็น แต่สูตรที่ 2 ที่เราจะดูกันเนี่ย เขาจะใช้มะนาวเขียวบ้านเราเลยครับ แล้วก็ให้ดื่มตอนกลางคืนกับน้ำอุ่นหรือน้ำธรรมดา ซึ่งจุดประสงค์มันก็จะต่างกันนิดหน่อย
มาลุยกันต่อที่สูตรที่ 2 เลยครับ ส่วนผสมเนี่ยคล้ายๆเดิมเลย แต่คราวนี้เราจะเปลี่ยนจากเลมอนเป็นมะนาวครับ ใช้ 15 ลูก แล้วก็มีน้ำผึ้งกับเกลือเหมือนเดิมเป๊ะ
วิธีทำสูตรนี้ก็คล้ายๆเดิมเลยครับ แต่จะมีจุดต่างนิดหน่อยคือ ตอนขัดเปลือกเนี่ยต้องขัดนานขึ้นเป็น 15 นาทีเลยนะฮะพอขัดเสร็จก็หั่นเป็นชิ้นบางๆ และจุดสำคัญมากๆเลยคือ ต้องเอาเม็ดออกให้เกลี้ยงนะครับ ไม่งั้นมันจะขม จากนั้นก็เหมือนเดิมเลยครับ เอาใส่โหล เทน้ำผึ้งให้ท่วม ปิดฝาให้สนิท แล้วก็แช่ตู้เย็น 3 วันเหมือนกันครับ
ส่วนสูตรนี้วิธีดื่มก็คือตักมา 1 ช้อนเหมือนกันครับ แต่ให้ผสมกับน้ำอุ่น หรือน้ำอุณหภูมิห้อง แล้วก็ดื่มทุกคืนก่อนนอนเลย เหมือนเป็นเครื่องดื่มชิลๆปิดท้ายวันไปครับ
เอาละครับ ได้สูตรกันไปครบทั้ง 2 สูตรแล้ว ทีนี้ก็มาถึงช่วงไฮไลท์คำถามที่ทุกคนน่าจะอยากรู้มากที่สุดก็คือ ไอ้สูตรที่ว่ามาทั้งหมดเนี้ย สรุปแล้วมันได้ผลจริงหรือเปล่า
คือต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยข้อมูลในเน็ตมันตีกันเยอะมากเลยครับ บางแหล่งก็บอกว่า เฮ้ย มะนาวเนี่ยมันไม่ได้ช่วยลดน้ำหนักโดยตรงหรอกนะ แต่อีกฝั่งหนึ่งก็คือเสียงจากคนที่ลองใช้จริง เขาก็บอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า เฮ้ยมัน work จริง ทั้งน้ำทั้งเปลือกของมันเนี่ยช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญได้ดีเยี่ยมเลย ให้เคลียร์กันไปเลย เราลองมาเจาะลึกกันในเชิงวิทยาศาสตร์หน่อยดีกว่าครับ ว่าในมะนาวเนี่ยมันมีอะไรซ่อนอยู่กันแน่ แล้วมันมีกลไกอะไรที่พอจะมาช่วยเรื่องการควบคุมน้ำหนักของเราได้บ้าง
ประโยชน์ข้อแรกเลยนะครับ คือเรื่องการช่วยย่อย คือเวลาเรากินพวกเนื้อสัตว์หนักๆเนี่ย ลองบีบมะนาวลงไปสิครับ มันจะไปช่วยให้น้ำย่อยในกระเพาะของเราทำงานได้ดีขึ้น ผลก็คือย่อยง่ายขึ้น แล้วก็ช่วยลดอาการท้องอืด แน่นท้องหลังกินมื้อหนักๆ ได้ดีเลยล่ะครับ
ข้อที่ 2 คือการ boost ระบบเผาผลาญครับ เขาเชื่อกันว่าวิตามินซีที่อัดแน่นอยู่ในน้ำมะนาวเนี่ยแหละ มันจะเข้าไปช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบเมตาบอลิซึมของเรา นี่ไหมครับ ถึงเป็นเหตุผลที่สูตรแรก เขาให้ดื่มตอนเช้าก่อนอาหาร มันเหมือนไปกดปุ่มสตาร์ทให้ระบบย่อยอาหารพร้อมลุยตลอดทั้งวันเลย
ส่วนข้อนี้โห น่าสนใจมากครับ คือในมะนาวมันมีสิ่งที่เรียกว่ากรดซิตริกใช่ไหมครับ ไอ้เจ้ากรดตัวนี้เนี่ยมันดันไปช่วยให้ร่างกายเราดูดซึมแคลเซียมได้ดีขึ้น แล้วพอร่างกายดูดซึมแคลเซียมเข้าไป มันก็จะเอาไปเก็บไว้ในเซลล์ไขมัน และทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้ครับ พอมีแคลเซียมในเซลล์ไขมันเยอะๆเข้า มันจะไปสั่งให้เซลล์ไขมันสลายตัว โอ้โห เป็นกลไกซ้อนกลไกที่น่าทึ่งมากครับ
ยังไม่หมดครับ ที่เด็ดอีกอย่างมันอยู่ที่เปลือกครับ อย่าเพิ่งทิ้งนะ เพราะว่าที่เปลือกมะนาวเนี่ยมันมีสารที่เรียกว่าเพคตินอยู่ ซึ่งเป็นไฟเบอร์ชั้นดีเลยครับ หน้าที่ของมันคือช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลของร่างกาย ผลที่ตามมาก็คือ เราจะรู้สึกอิ่มเร็วขึ้น แล้วก็อิ่มนานขึ้นด้วยครับ และที่พีคไปกว่านั้นก็คือ ไอ้เจ้าเพคตินที่อยู่ในเปลือกเนี่ย เขาวิจัยกันมาว่ามันช่วยลดความอยากอาหารของเราได้นานถึง 4 ชั่วโมงเลยนะครับ 4 ชั่วโมง โอ้โห นี่มันตัวช่วยชั้นดีของคนที่กำลังคุมอาหารอยู่ชัดๆเลย
เอาละครับ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว เดี๋ยวเราจะมาสรุปทั้งหมดนี้กัน เพื่อให้เห็นภาพชัดๆว่าเคล็ดลับที่แท้จริงมันคืออะไรกันแน่ ถ้าให้สรุปแบบฟันธงเลยนะครับ ถามว่าน้ำผึ้งมะนาวมีประโยชน์ไหม มีครับ มีส่วนช่วยเรื่องการย่อย อาจจะช่วยกระตุ้นการเผาผลาญได้บ้าง อันนี้คือเรื่องจริง แต่เราก็ต้องยอมรับความจริงอีกข้อหนึ่งว่า ผลลัพธ์มันไม่ได้เหมือนกันทุกคนนะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยคือ มันไม่สามารถมาทดแทนการออกกำลังกาย หรือการกินอาหารดีๆ ได้เลย
เพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญที่แหล่งข้อมูลเขาพยายามจะบอกเราก็คือ เราต้องมองภาพรวมครับ ต้องดูแลสุขภาพแบบองค์รวม คิดซะว่าเครื่องดื่มนี้เป็นแค่ตัวเสริมนะครับ ไม่ใช่ยาวิเศษที่กินปุ๊บ แล้วพุงจะหายปั๊บ ถ้าอยากได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดจริง ๆ ยังไงก็ต้องออกกำลังกายสม่ำเสมอ แล้วก็คุมอาหาร โดยเฉพาะพวกแป้ง ของทอด ของมัน อันนี้สำคัญที่สุดครับ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้ ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ไปลองคิดกันเล่นๆครับว่า แล้วสูตรลับสุขภาพในแบบฉบับของแต่ละคนล่ะ คืออะไรกันบ้าง ลองหาคำตอบแล้วก็เอาไปปรับใช้กับเส้นทางการดูแลสุขภาพของตัวเองกันดูนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ